สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับช่วงเย็นๆที่หลังบ้านนะครับวันนี้พามารีวิวสปอตไลท์โซล่าเซลล์ขนาดจิ๋วนะครับสิบห้าวัตต์ตัวนี้ของ Smart Tech นะครับเป็นสปอตไลท์ขนาดเล็กๆที่ผลิตในประเทศไทย Smart Tech ก็คือเป็น ตัวที่ เจ้าที่ผลิต solar box นะครับที่ผมเคยได้รีวิวแล้วก็ทดสอบใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็ solar box ผมก็ได้ใช้ไปติด ตั้งให้ลูกค้าอยู่ใครที่ติดตามก็น่าจะเห็นนะครับสเปคเป็นอย่างไรครับผมแสงสว่างจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ เบื้องต้นนะครับตัวนี้เป็นขนาดของสปอตไลท์นะครับเป็นขนาดเล็กจิ๋วแล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็นเม็ด แอล อี ดี นะครับข้างหลังก็จะเป็น ที่เก็บแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สาย ประมาณนี้นะครับตัวนี้กันน้ำติดได้ทั้ง ในอาคารและนอกอาคารนะครับแบตเตอรี่ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์หรือประมาณ สี่ แอมป์นะครับแล้วก็แผงโซล่าเซลล์เนี่ยให้มาขนาด ห้า วัตต์ตัวนี้ผมได้ทดสอบใช้งานมาแล้วนะครับเป็นสปอตไลท์ที่สามารถที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับแต่ว่ามันไม่ได้สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงเช้านะครับตัวนี้ถ้าใครที่จะมองหาความสว่างที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถึงเช้าเนี่ยก็คือตัวนี้คงไม่ตอบโจทย์เหมาะสำหรับใช้ในเถียงนานะครับอย่างเช่นเรานอนที่เถียงนานะครับบ้านสวนบ้านนอนนาก็ตามแขวนไว้ข้างบนนะครับก็สามารถทำให้บริเวณที่เราพักอยู่เนี่ยสว่าง นะครับแล้วก็เวลาเรานอนเราก็กดรีโมทปิดตัวนี้มาพร้อมรีโมทการใช้งานด้วยทำเป็นไฟทางเดินนะครับไฟหลังบ้านไฟเข้าสวนก็ได้ด้วยความสูงไม่มากนะครับสองเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ความสว่างชัดเจนนะบริเวณทางเดินน่ะไฟเป็นทางเดินไปนะครับตัวนี้ขนาดแผงโซล่าเซลล์ครับขนาดห้าวัตต์นะครับเป็นแผงให้ขายึดมาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแข็งแรงแล้วก็สายยาวเนี่ยประมาณห้าเมตรเบื้องต้นการใช้งานนะครับจะมีรีโมทมาให้นะครับรีโมทเรากดก่อนที่จะต่อใช้งานเรากด auto เลยครับ กดปุ่ม auto นะครับไฟจะสว่างขึ้นจากนั้นเอาสายจากแผง มาต่อที่ ตัวสปอตไลท์นะครับ ไฟก็จะดับลงนะครับตัวนี้ก็คือเป็นโหมด auto โหมด auto หมายถึงว่าตอนเย็นมันก็จะสว่างเองตอนกลางวันมันก็จะดับเองนะครับที่บอกว่ามันไม่ถึงเช้าก็คือมันไม่ได้ดับไปเลยนะครับมันรีแสงแต่ว่าแสงที่มันรีเนี่ยคือมองก็ลางๆแทบไม่เห็นอันนี้แนะนำจากการใช้งาน นะครับจากนั้นเนี่ยพอกลางคืนเขาสว่างแล้วตอนเช้าเขาจะดับเองเป็นโหมด auto นะครับทีนี้ถ้า กลางคืนเราใช้ในใน ในที่พักนะครับ ไปแคมปิ้งไปแล้วก็ตามนะครับ ถ้าตัวนี้มันต่อแผงอยู่ ถ้าเราปิดไปแล้ว ถ้าเราอยากเปิดเรากดเปิดได้เลย กดปุ่ม on ได้เลย นะครับ กลางวันก็เปิดได้นะครับ ถ้าเรา ติดในห้องเก็บของ นะครับ ในห้องเก็บของที่แบบ ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ ห้องเก็บของที่บ้านนะครับ มืดๆ เวลาเข้าไปเอาของเอาอะไรก็สามารถที่จะเปิดใช้ได้เลย พอออกจากห้องปิดก็ off กดปุ่ม off มันก็จะปิดไปนะครับ ทีนี้ถ้าใช้โหมด manual on off เนี่ย กลางคืนเนี่ยเขาจะไม่สว่างนะครับ กลางคืนเขาจะไม่สว่าง เพราะฉะนั้น เราต้องกดโหมด auto คืนนะครับ เขาถึงจะสว่างนะครับ แต่ตอนนี้แสงมันยังเข้าอยู่นะฮะ กดโหมด auto คืน ทีนี้ในรีโมทมีปุ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คือ การต้องการให้ความสว่างนั้นเปิดที่กี่เปอร์เซ็นต์ความสว่างมันนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ตัวนี้ สาม เอช ห้า เอช แปด เอช ก็คือว่า ให้สว่างตามเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการเนี่ยกี่ชั่วโมงนะครับ จากนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด auto เหมือนเดิม อย่างเช่นต้องการเปิดความสว่างที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรากดไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องให้ต้องการให้ความสว่างที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปกี่ชั่วโมง สามชั่วโมง ห้าชั่วโมง แปดชั่วโมง ต้องการให้สว่าง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไป แปดชั่วโมง ก็กดไปที่ ห้า เอช นะครับ มันก็จะสว่างที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้า ชั่วโมง จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด auto นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ต้องการสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามชั่วโมง ก็กด ห้าสิบ แล้วกด สาม เอช นะครับ อันนี้ก็คือมันไม่ได้ตั้งเวลาเปิดปิด ตัวนี้คือตั้งเวลาให้มันกลับสู่โหมด auto เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าให้ความสว่างคงที่ที่ขนาดที่เราเลือกเนี่ยไปกี่ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ลดความสว่างเร่งความสว่างได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวลดเร่งเอากับ กับ manual เอานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ test ในโหมด auto เลยนะฮะ ตอนนี้มันดับแล้วกด auto แล้วมันดับนะครับ การใช้งานที่เหมาะสมนะครับ ไม่สามารถไปใช้งานเปิดสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันสว่างตอนเช้าถึงตอนเช้าได้เลย อันนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ตรง ใช้ในห้องพักนะครับ ในบ้านสวนในห้องพักหรือห้องเก็บของที่ไม่ได้ใช้ไฟตลอดเข้าไปแล้วค่อยเปิดไฟในที่มืดๆนะครับ ที่เราต้องการให้แสงสว่างไม่ได้ตลอดคืนนะครับ อย่างเช่นไปแคมปิ้งก็ได้นะครับ ไปแคมปิ้งก็ได้ นะครับ ไปเปิดปิดเอานะครับ แล้วก็ชาร์จกับแผงต่อนะครับ หรือ เวลาเข้านอนนะครับ ในในเถียงนาในกระท่อมในบ้านสวนต่างๆ เวลาเข้านอนต้องการปิดเราก็ปิด อันนี้เหมาะสมนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้งานตลอดไม่ได้นะครับ สว่างตลอด สว่างที่มองเห็นนะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อการชาร์จในในหนึ่งรอบ ราคาตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทซื้อหนึ่งแถมไปสองอันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ โคมไฟชุดนี้สามชุดนะครับ ในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้เลยนะครับ แล้วก็การสั่งซื้อไปที่ เฟซบุ๊ค แฟนเพจ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้เลย นะครับแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปนี้แล้วลองกดเข้าไปดูได้ตัวนี้นะครับมีจำนวนจำกัดเขา ไม่ได้ผลิตมากนะครับแต่เวลาแบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยสามารถส่งเปลี่ยนได้ก็ส่งเปลี่ยนแจ้งกับผมได้เลยบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับไม่ต้องกลัวว่าเสียแล้วแบตเสื่อมแล้วจะทิ้งเลยหรือเปล่าเนื่องจากมันเป็นรุ่นเล็กๆอะไรเงี้ยสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับผลิตผลิตในไทยแบตเตอรี่ก็เอามาประกอบเปลี่ยนในไทยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูความสว่างในช่วงกลางคืนกันครับ นี่คือความสว่างนะครับความสว่างจริงนะครับหน้างาน อันนี้ผมติดใกล้ตัวห้องน้ำนะครับความสูง สองเมตรกว่าเองนะครับสองเมตรกว่าเองเพราะว่ามันวัตต์ไม่สูงมากเราก็ต้องติด ต่ำนิดนึงนะครับเนี่ยครับความสว่างกว้างมานี่เลยนะฮะ อันนี้คือสิบห้าวัตต์ นะครับ ตัวนี้ผมกดโหมดออโต้ไว้เลยนะครับก็คือให้เปิดแล้วก็ให้เขาบริหารจัดการเองนะครับตามที่บอกก็คือตัวนี้มันไม่ได้สว่างขนาดนี้จนถึงเช้านะครับได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับก็เอาไป เลือกใช้งานให้เหมาะสมนะครับติดทางเดินได้ครับทางเดินเข้าสวนนะครับติดต่ำๆแล้วก็เอียงนิดนึงนะครับเอียงนิดนึงนะฮะ ก็ใช้ได้เลยนะครับ มาดูใกล้ๆกันนิดนึง นะครับดู นี่นะครับ โอเคครับผมนะครับเดี๋ยว จะพามาดู ช่วงประมาณตีห้าอีกทีนะครับ ว่าที่บอกว่ามันรีมันมองแทบไม่เห็นนะมันจะขนาดไหนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้กับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเลยครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทซื้อหนึ่งได้ถึงสามชุดนะครับเอาไป ติดตั้งใช้งานพกพาก็ได้นะครับชาร์จแบตเสร็จพกพาไปสวนไปกรีดยางนะครับ ติดรถติด อะไรไปนะครับติดตัวไปไปแคมปิ้งก็ได้นะครับอย่างเช่นนั่งกินข้าวกันอยู่เนี้ยแคมปิ้งก็แขวนไว้ที่สูงนิดนึงแขวนบนรถกระบะอะไรต่างๆนะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ให้ความสว่างถึงเช้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปดู ช่วง ตีห้ากัน นี่คือตอนตีห้าครึ่งนะครับสังเกตว่าไฟยังติดอยู่แต่ว่ามันความสว่างไม่มีนะฮะ นะครับไม่สามารถที่จะนำไปใช้ถึงเช้าได้นะครับก็เอาไป ใช้งานให้เหมาะสม นะครับโอเคครับผมสนใจสั่งซื้อก็ เฟซบุ๊คแฟนเพจ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้เลยครับ นะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทซื้อหนึ่งนะครับตอนนี้ แถมไปสองชุดเป็นสามชุดนะครับซื้อหนึ่งชุดได้ถึงสามชุดนะครับในราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมราคามี สินค้ามีจำกัดนะครับก็สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ